สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับช่อง BananaDiy เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาติดตั้งตัวบอร์ดบลูทูธที่ผมได้รีวิวภายในช่องนะครับ ก็จะมาติดตั้งกับรถคันนี้นะครับ คันนี้ก็จะเป็นรถ Honda Civic FB นะครับ ก็จะเป็นปี 2012 นะครับ ก็จะมาติดตั้งตัวบลูทูธเนี่ยผ่านทางช่อง AUX นะครับ แต่ถ้าหากท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่ไม่ได้ใช้รถยี่ห้อนี้รุ่นนี้นะครับ แต่ก็มีช่อง AUX มาเหมือนกันนะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ อาจจะพลิกแพลงนิดๆหน่อยๆนะครับ หากท่านผู้ชมคนไหนที่ใช้รถรุ่นนี้ก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ขั้นแรกก็จะถอดหน้ากากนี้ออกก่อนนะครับ วิธีถอดก็จะมีน็อตอยู่2ตัวข้างบนนะครับ ก็ไขออก แล้วก็อะไรหรือว่าเอามือก็ได้นะครับ งัดจากข้างล่างนะครับ ก็งัดออกได้เลยนะครับ จะเป็นกิฟต์ล็อกข้างหลังนะครับ พอถอดออกได้แล้วนะครับ ก็มันจะมีสายไฟอยู่ข้างหลังนะครับ ก็จะเป็นของ Power Outlet กับตัว AUX นะครับ ก็สามารถดึงออกได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ถอดออกจากรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะติดตั้งตัวระบบบลูทูธไว้ข้างหลังแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันเก่านะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชันบอร์ดบลูทูธที่เป็นไฟ 5 โวลต์นะครับ เพื่อนผู้คนไหนที่มีบอร์ดตัวนี้นะครับ ก็สามารถทำตามนี้ได้เลยนะครับ ก็คือเราจะใช้ตัวบอร์ด USB ที่เป็นที่ไฟออก 5 โวลต์นะครับ มาติดตั้งตรงกลางนะครับ เพื่อว่าเราจะแปลงไฟ 12 โวลต์ของรถเนี่ยให้เป็นไฟ 5 โวลต์เพื่อไปเลี้ยงตัวบอร์ดนั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็จะรื้อระบบ 5 โวลต์ออกนะครับ แล้วก็จะใส่เป็นบอร์ดที่ผมได้รีวิวไปในช่องนะครับ ก็จะเป็นบอร์ดที่รองรับไฟตั้งแต่ 3.7 โวลต์จนถึง 24 โวลต์นะครับ มาใส่แทนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเลือกให้กับท่านผู้ชมนะครับ ว่าจะใช้บอร์ดตัวไหนมาใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบอร์ดรุ่นเก่าที่ผมได้ทำไว้นะครับ ก็จะเป็นบอร์ดขนาด 5 โวลต์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบอร์ดใหม่ที่ผมได้รีวิวไปในช่องนะครับ ก็จะเป็นบอร์ดรุ่น ZZWRBT ตัวนี้นะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกก็คือมันสามารถรองรับไฟตั้งแต่ 3.7 โวลต์จนถึง 24 โวลต์นะครับ วันนี้ผมก็จะทำในระบบ 12 โวลต์นะครับ เพื่อติดตั้งกับรถยนต์นะครับ บอร์ดตัวนี้ก็จะสะดวกในการติดตั้งก็คือมันไม่ต้องแปลงไฟอะไรนะครับ ก็คือสามารถเอาไฟ 12 โวลต์เนี่ยมาจ้ำได้เลยนะครับ ผมก็จะติดตั้งตัวบอร์ดบลูทูธแถวๆตัว power outlet นะครับ เพราะว่าผมก็จะเอา ไฟจาก power outlet มาเลี้ยงตัวบอร์ดนะครับ อันนี้ต้องแน่ใจนะครับว่าเราต่อถูกนะครับ เป็นบวกลบนะครับ เพราะว่า ระบบ DC นะเราจะต้องต่อขั้วให้ถูกนะครับ ถ้าเราต่อสลับขั้วนะครับ ก็ทำให้ตัวบอร์ดช็อตหรือว่าไหม้ได้นะครับ ในคลิปรีวิวผมก็ลืมบอกนะครับว่าตัว output จะมีอยู่2นะครับ ก็คือจะเป็น เสียบตัว LUX แบบนี้นะครับ แล้วก็ อีกทางนึงก็คือจะเชื่อมเองนะครับ ก็คือจะมีรูข้างล่างนะครับ จะ เขียนกำกับตัวข้างล่างบอร์ดจะเป็นตัว L ตัว R แล้วก็ตัว G นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสาธิตวิธีที่2นะครับ แบบเชื่อมเองนะครับ เพราะว่า แบบ LUX ผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนก็ทำได้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตารางในการเชื่อมของสายนะครับ สายของเสียงนะครับ ก็จะมี 2สาย 3 สาย 4 สายนะครับ เราก็จะใช้เป็นของ 3 สายนะครับ ก็ข้างบนก็จะเป็นเสียงซ้าย ตรงกลางจะเป็นเสียงขวา ข้างล่างจะเป็นเสียงกราวนะครับ ต่อไปก็จะมาเช็คสายของเราว่า ตัว LR กราวเนี่ยจะอยู่สายสีไหนมั่งนะครับ ผมก็จะใช้เป็นมัลติมิเตอร์ในการเช็คนะครับ การเช็คก็เอามัลติมิเตอร์ตั้งไว้ที่ย่านเสียงไว้นะครับ อันนี้ผมก็จะ เช็คตัวข้างบนก่อนนะครับว่าอยู่สายไหนนะครับ ก็นี่เจอเลยนะครับ ก็อันนี้จะเป็น ข้างบนสุดนะครับจะเป็นเสียงซ้าย ก็เราจำไว้นะครับว่าจะเป็นสีประมาณสีออก ส้มๆหน่อยนะครับ ตัวกลางก็จะเป็นเสียงขวานะครับ พอเราได้ สองสายนะครับ ก็จะเป็นเสียงซ้ายกับเสียงขวานะครับ อีกสายหนึ่งก็จะเป็นสายกราวนะครับ พอเราไล่ระบบทั้ง3สายเสร็จแล้วก็สามารถไปบัดกรีได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการบัดกรีนะครับ ก็ให้เอามีดเนี่ยมาขูดที่สายก่อนนะครับ เพราะว่าที่สายมันจะมีสารเคลือบอยู่นะครับ ถ้าหากเราไม่ขูดออกเนี่ย เราจะทำให้เราบัดกรีไม่ติดนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการบัดกรีให้เรียบร้อยนะครับ การบัดกรีก็ไม่มีเทคนิคอะไรนะครับ ก็ บัดกรียังไงก็ได้ให้ติดนะครับ ให้แน่นที่สุดนะครับ เพราะว่ามันเป็นสายเสียงนะครับ ก็เป็นสายสัญญาณนะครับ พอบัดกรีเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ พอเสร็จแล้วก็ไปทำการติดตั้งได้เลยนะครับ ติดตั้งก็ง่ายๆนะครับ ก็คือเราจะเชื่อม สายไฟบวกลบแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ พอเราเชื่อมต่อบวกลบเสร็จแล้วก็หาที่จะไปแปะตัวบอร์ดนะครับ ว่าเราจะ ติดตั้งไว้ตรงไหนจุดไหนนะครับ แค่นี้นะครับ ตัวบอร์ดก็พร้อมที่จะทำงานแล้วนะครับ ผมก็จะใช้เป็นกาว 3M ในการติดตัวบอร์ดนะครับ เพราะว่ากาว 3M เนี่ยค่อนข้างที่จะติดแน่นนะครับ แล้วก็ตอนถอดเนี่ย กาวมันจะไม่ฉีกขาดเหมือนกับ กาวสองหน้าทั่วๆไปนะครับ ถ้าให้ดีก็หากล่องหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ หรือว่าท่อหดใหญ่ๆหน่อยนะครับ มาใส่ตัวบอร์ดนะครับ เพราะว่าตัวบอร์ดเนี่ย มันเป็นบอร์ดเปลือยนะครับ ก็ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ พอเราติดตั้งตัวบอร์ดเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะเอา พอร์ตที่เป็น AUX ออกนะครับ เพราะว่าตามที่เขาติดตั้งเนี่ยตัวพอร์ตมันจะอยู่ข้างนอกนะครับ อันนี้ผมก็จะถอดออกแล้วก็จะ ให้ ตัวพอร์ต AUX เนี่ย มันอยู่ข้างในนะครับ จะได้เสียบกับตัวบอร์ดได้นะครับ การถอดก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ก็แค่งัดตัวซ็อกเก็ตแล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับ พอเราถอดพอร์ตตัว AUX ออกนะครับ ผมก็จะเอาหน้ากากสีดำเนี่ย ดึงออกแบบนี้นะครับ ข้างในก็จะเป็น ช่องที่เป็นสาย AUX อยู่นะครับ ก็เอาออกเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ประกอบตัวกล่องของมันเข้าที่เดิมนะครับ ก็ประกอบเอาไว้ที่เดิมนะครับ ก็หน้าตาก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรออกมานะครับ ที่เราจะเอาไปใช้งานก็จะเป็นไส้ในของมันนะครับ ก็จะเป็นพอร์ต AUX นะครับ แค่นี้นะครับ ก็เอาตัว พอร์ตของมันเนี่ยไปเสียบกับตัวบอร์ด แล้วก็ ไปติดตั้งกับตัวรถได้เลยนะครับ ก่อนที่จะไปติดตั้งกับตัวรถนะครับ ผมก็จะเอาเรียกว่า ท่อหดที่มีขนาดพอๆกับตัวไส้ของ AUX นะครับ ก็จะมา หุ้มเป็นฉนวนนะครับ เพื่อความปลอดภัยหน่อยนะครับ ก็ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ อันนี้ผมก็จะมาติดตั้งในรถนะครับ การติดตั้งก็เหมือนกับที่เราถอดนะครับว่าเราถอดแบบไหนก็ใส่แบบนั้นนะครับ ส่วนพอร์ตที่เป็นพอร์ต AUX เนี่ยต้องติดตั้งให้ถูกนะครับว่า ก่อนที่เราจะถอดไส้มันออกเนี่ยมันจะอยู่ท่าไหนนะครับ แล้วก็ตัวไส้อันไหนอยู่ข้างบนอันไหนอยู่ข้างล่างก็ ใส่ให้ถูกด้วยนะครับ สุดท้ายก็ประกอบหน้ากากให้เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมน็อต2ตัวข้างบนด้วยนะครับ แค่นี้ระบบบลูทูธของเราก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบให้ดูนะครับว่าระบบบลูทูธของเราเนี่ยใช้งานได้หรือยังนะครับ ชื่อบลูทูธของบอร์ดก็จะชื่อว่า XFW-BT นะครับ ตอนนี้ก็เสียงก็ดังตามปกติเหมือนกับเราเอาโทรศัพท์เนี่ยไปเสียบกับตัว AUX เลยนะครับ ความดังอะไรก็พอๆกันนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับช่อง BananaDiy เช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็มีของเหลือใช้นะครับเป็นของ UPS เก่านะครับ
ระบบเครื่องเสียงของรถยนต์ก็ทำงานเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็น
อันนี้ก็จะเป็นค่า
วิทยุหรือว่า CD ก็ฟังได้เหมือนเดิมเลยนะครับ เพียงแต่ระบบ AUX เท่านั้นที่เราเอาบอร์ดเนี่ย มาเสียบแทนนะครับ
กด subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับถ้ามีสาระดีๆก็จะได้แจ้งเตือนท่านผู้ชมได้นะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนที่มีข้อสงสัยหรือว่าติชมสำหรับคลิปนี้ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ หากถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง BananaDiy ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ